สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่เกิดวันอาทิตย์ เจ้าของพลังดวงอาทิตย์ ผู้มีความเป็นผู้นำสูง ใจใหญ่ ใจถึง แต่บางทีก็ใจร้อนนิดนึง นิดเดียวจริง ๆ นะคะ ปี 2569 สำหรับชาววันอาทิตย์ บอกเลยว่าเป็นปีที่ชีวิตมีบททดสอบก่อนรางวัลใหญ่จะมา
ช่วงต้นปี ในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายน เป็นช่วงที่ชีวิตรู้สึกเหมือนตั้งใจเดินตรง แต่โดนผลักให้เลี้ยวตลอดทาง ด้านการงาน งานไม่ค่อยเป็นไปตามแผน สิ่งที่คิดว่าชัวร์กลับไม่ชัวร์สิ่งที่คิดว่าง่ายกลับยากเฉย ทำงานเหมือนวิ่งบนลู่วิ่ง เหนื่อยแทบตายแต่ยังอยู่ที่เดิม ด้านการเงิน เงินเข้าไวแต่ออกไวกว่า รายจ่ายมาแบบไม่ได้นัดหมาย บางคนอาจถึงขั้นหมุนเงินเหมือนเล่นกายกรรมทางการเงิน แนะนำให้ใช้เงินแบบมีสติ อย่าซื้อของตามอารมณ์ เพราะอารมณ์มันไม่ช่วยผ่อน 0%ค่ะ ด้านความรัก ช่วงนี้หัวใจอ่อนไหวเป็นพิเศษ คนมีคู่อาจมีเรื่องให้ผิดใจกันง่าย บางคู่ต้องระวังเรื่องการสูญเสียหรือการห่างไกล คนโสดก็เหมือนจะมีคนเข้ามา แต่เข้ามาเพื่อให้เราคิดถึงเฉยๆ ด้านสุขภาพ เป็นจุดที่ต้องระวังมากที่สุด มีเกณฑ์เจ็บป่วยเข้าออกโรงพยาบาลบ่อย โดยเฉพาะโรคจากความเครียด ความดัน ไมเกรน กระเพาะ จำไว้นะคะ ร่างกายไม่ใช่เครื่องจักร อย่าใช้งานเกินกำลัง และช่วงนี้มีเกณฑ์ในการสูญเสียของรัก หรือต้องห่างจากของรัก ดังนั้นให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท มีสติ
แต่ตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไป ข่าวดีมาแล้วค่ะ ดวงชีวิตพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือ สุขภาพเริ่มฟื้นตัวอย่างชัดเจน ใครที่ป่วยบ่อยจะดีขึ้น แข็งแรงขึ้น มีแรง มีพลัง มีไฟ จากคนเคยง่วงทั้งวันกลายเป็นตื่นเช้าได้เองเฉยเลย ส่วนเรื่องการงาน ดวงผู้ใหญ่และลูกน้องส่งเสริม จะมีทีมที่ดี คนช่วยเหลือเก่งๆเข้ามา งานที่เคยติดขัดเริ่มเดินหน้าเร็วแบบน่าตกใจ มีโอกาสประสบความสำเร็จแบบรวดเร็ว เหนื่อยน้อยลง แต่ผลลัพธ์มากขึ้น เรียกว่าทำงานฉลาดไม่ใช่ทำงานหนักอย่างเดียว ด้านการเงิน เริ่มคล่องตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รายได้มั่นคง มีโอกาสได้เงินจากผลงาน หรือโปรเจกต์ที่เคยทำไว้ก่อนหน้า เงินไม่ถึงกับล้นบ้าน แต่ไม่ขาดมือแน่นอน ความรักก็ดีขึ้น หัวใจกลับมาสดใส คนโสดมีเกณฑ์เจอคนดี มีวุฒิภาวะ คนมีคู่ความสัมพันธ์มั่นคงขึ้น เข้าใจกันมากกว่าเดิม ทะเลาะกันน้อยลง เพราะเริ่มขี้เกียจทะเลาะ
สรุปดวงคนเกิดวันอาทิตย์ ปี
2569 ต้นปี เหมือนชีวิตตั้งโหมดทดสอบความอดทน กลางปีเป็นต้นไป ชีวิตตั้งโหมดรางวัลของคนไม่ยอมแพ้ อดทนอีกนิด ดูแลสุขภาพให้ดี แล้วปีนี้จะกลายเป็นปีที่คุณภูมิใจในตัวเองมากที่สุดปีหนึ่งค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปดวงตอนหน้า สวัสดีค่ะ